Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Come on! Finally!
Don't do anything.
Let's go! Shut up! Shut the fuck up!
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ โอเค
Come on, mister. We're giving you everything you want.
Don't even think about it.
I'll do it, I'll do it. Oh, God.
Get in there.
Sit tight. I'll handle the blasting.
Don't blow yourself up.
เราก็เข้ามาสู่เกม จี ที เอ V กันนะครับผม ในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม
In the closet.
มีท่านผู้ชมขอมาครับ อยากให้ผมเล่น จี ที เอ มากๆเลยนะฮะ ขอมาจัดให้ครับผม
I said the closet! Get him in there! Come on! All set! Phone it in!
I'm calling
โอเคครับ ให้โทรศัพท์ขึ้นไปนะฮะระเบิดตู้เซฟนั่นเองครับผมฉากสวยมากนะครับผมเขาเรียกว่าฉากสวยมากๆนะครับ เดินไปตามทางที่เขากำหนดให้นะครับ ไปตามจุดเหลืองๆนะครับผม โอเค
That's the score.
ให้เรามาเอาเงินนะครับผม เก็บเงินไป โอ้โห เยอะเลยทีเดียวนะครับ
All to enjoy.
Depends on how you look at it.
ตั้ง เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผม โอ้แสนนะ
We gotta move.
เกือบแสนแปดนะฮะ โอเคครับ เราก็จะเดินไปตาม เรียบร้อยครับ
I saw your face. I'll remember you.
You forget a thousand
นายไมเคิลนะฮะ
How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes.
ให้เราเปลี่ยนตัวครับผม โอเค เราก็จะเปลี่ยนตัวเป็น The Trevor นะครับผม แล้วก็ยิงตำรวจไปเรียบร้อยนะฮะ
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
โอเค เราก็จะไปตามเขาก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวกดชิปวิ่งครับ โอเค เราจะมาหลบหัวมุมตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด Q ตามที่เขาแนะนำ
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
เรียบร้อยครับ ระเบิดไปนะฮะ โอเคครับ เราก็จะออกไปตามตรงนี้เลยนะฮะ เราจะไปลุยบวกกับตำรวจนะครับผมที่อยู่ด้านนอก
It never is. Come on.
โอเค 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 ได้อยู่นะครับผม ไมเคิลจัดการครับเรียบร้อยครับสอยหัวไปหนึ่งดอกครับเรียบร้อยฮะมาอีกคนฮะเดี๋ยวกำลังชัก แม็กอยู่ตอนนี้
Get out of the way or suffer the consequence.
โอเค โอเคครับเคลียร์ ไอเปลี่ยนตัว โอเคเปลี่ยนตัวมาเป็นไมเคิลนะครับผม
What the fuck is this?
มันตายยังเออ เออตายแล้วโอเคครับ
We got a window. Let's go.
วิ่งไปต่อไปครับผม
Wrong profession.
โอเคเราจะกดชิปวิ่งต่อไปครับ
Get their faces!
สอยหัวตำรวจหน่อยอื้ออื้อ โอ้เจ็บเจ็บ
Can't be many more cops in this town.
มันอยู่หลังรถ ครับกำลังนอน
Bring 'em! This is fucked, man.
อยู่นะฮะ
The thing is blown. I got my share. It's still wide open.
โอเคครับ ตายไปเรียบฮะ
Car's up here! Let's go!
เรียบร้อยครับล่วงฮะทั้งรถทั้งคันฮะ
The kid might have bailed. This wasn't in the job description.
โอเค ตายหมดครับผม วิ่งไปเรื่อยครับผมชักแม็กไปด้วยฮะ
Who snitched?
ขับมา โอเคครับเรียบร้อยครับ
Let's get out of here.
Let's go!
เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม เหมือนด้านขวาจะมาฮะ เอามันมาคนเดียวอ่ะ เรียกว่ามาคู่นะโอเคครับ ล่วงหมดครับผมหลังจากนั้นขึ้นรถต่อไปครับ โอเคได้ แรกๆเราจะเป็นคนนั่งไปก่อนนะครับ
You see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass.
ฉากนี้ นะครับ
<laughs> You see that?
Yeah, you're a real stallion.
มีตำรวจกำลังตามมานะครับผม
Go, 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 go!
โอเค ไมเคิล ลุกออกไปยิงครับ
I think they're gonna...
อือโดนสอยหัว
Spot it!
ล่วงไปหนึ่งครับผม
Guy's a dick!
แหมแต่มองแต่ละฉากในภาพสวยมากนะ นี่ ชนต้นไม้ไปสิครับโอ้ฉากสวยมากนะครับผม โอเคครับและฉากนี้เราก็กลับมาเป็นคนขับนะครับผมในการบังคับรถนะครับ โอเคเยี่ยมไปเลยนะครับผม
We move quick, we can beat the train!
โอ้แต่ภาพสวย
We're getting there!
หิมะนี่สวยมากๆนะฮะ โอเคครับเหมือนจะเลี้ยวตรงนี้ไหมยังไม่ใช่นะฮะ
Coming our way! Be cool!
ยังไม่ใช่นะครับผม
He ain't made this car yet.
ตำรวจยังไม่รู้ว่า
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
ครับว่าเรา หนีมาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ที่เลี้ยวนะครับ
Roadblock!
โอเคเหมือนตรงนี้ครับ เลี้ยวขวา ครับ
The train, man!
โอเคเราจะเลี้ยวข้ามตรงนี้ครับ ฉากรถไฟกำลังจะมาแบบนี้ เรียบร้อยครับผม โอ้โห เจ็บหนักครับแต่ละคน เจ็บหนักครับ
You guys all right? Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
มาในไมเคิล
No!
Stick to the plan.
นำทาง นำทีมนะ
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
อืม สามสหายพา เพลิน
Where the fuck's the chopper?
นะครับ
Fuck.
I'm gonna check around back.
แล้วก็โดนสอยไปหนึ่งครับผม อื้อหือ
Fucking fed!
แม่นมากครับ
Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
เรียบร้อยครับ ไมเคิลโดนสอยไปอีกหนึ่งครับ
Oh, Jesus. Oh, T, you gotta get out of here.
I ain't gonna leave you, Mikey!
Go!
เหมือนนายเทเวอร์กำลังหัวร้อนนะ โดนเพื่อนโดนยิงนะครับผม
No!
ด้วยความที่อยากจะช่วยเพื่อนนะครับ ก็ต้องสอยตำรวจสิครับผม โอเค โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Fucking die!
โอ้โห เยอะมาก เยอะมากนะครับผม เยอะมาก โอ้เยอะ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 จริงๆเยอะจริงๆเยอะจริงๆอืออืออือโอ้เยอะมากนะครับ เราจะค่อยๆยิงไป เอ้าไอ้มันอยู่ใกล้ๆนี่หว่า นึกว่ายิงโดนยิงจากตรงไหนนะฮะ โอเค โอเค ปังปังไปเรื่อยๆครับ อีกตัวหนึ่งครับ อ้าวอ้าวมันหลบ โอเค ไอ้หัวโล้น จัดไป โอเค cutscene ครับ ทำมาเยอะอย่างนี้ครับนะ หาวิธีหนีด้วยการจับตัวประกัน ตัวประกันโดนจับล็อกคอครับตอนนี้นะครับ หาทางหนีไม่ได้ยังไงต่อครับ โอเค ตำรวจสองนายกำลังตามมาไอ้ที่ <laughs> มันวิ่งหากจุกตูดไปนู่นเลยฮะ โอ้โห โดนวิ่งไล่ยิงนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ภาพก็จะตัดเข้ามา
Michael
สู่ฉากที่
was not always a good husband,
ฝังไมเคิลนะครับ ตามโหมดเนื้อเรื่องนะครับ
not always a good citizen.
ท่านผู้ชมที่เคยชมในเรื่องก็จะเข้าใจดีนะครับ
Did not die a hero's but he was a man.
ผมก็เคยดูมาเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบ
Our Lord was crucified with two thieves.
บรรยายตาม ภาษาอังกฤษโดยตรงเลยนะครับก็จะเล่นไปตามสเต็ปผมก็แล้วกันนะครับ
So perhaps should not judge. We are born of sin and we die in sin.
นี่ฮะ แต่คนตายมายืนดูดบุหรี่ตรงนี้นะครับผม อือหือดูดแบบสบายใจเฉิบนะ
We do not know your infinite mysteries, but we know
เรียกว่ามันเป็นแผนนะ ตามโหมดเนื้อเรื่องนะ
that you will show mercy to our
ครอบครัวก็ กำลังเสียใจ Grand Theft Auto V ครับ จี ที เอ ภาค ห้า นะครับ เกมที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ในฉากนี้ก็ตัดเข้ามาสู่นายไม เคิลกำลังมาปรึกษากับ
Your son, James. He's a good kid.
จิตแพทย์นะครับผม
He's a good kid?
โอเค เราจะ ไม่ ไปดูเนื้อเรื่องอะไรมากมายนะครับผม
A, a good...
เราจะเน้นเล่นมากกว่านะครับ
Come on.
โอเค ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่ ภารกิจนี้ครับนายแฟรงกินครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวละครในเกม
Damn, got the baby. Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
จี ที เอ วี นะครับโอ้ยดูแมว ให้เราเลือกรถครับผมอือหือรถแต่ละคัน
Oh,
ผมว่าเอาคันแดงนี่
Daddy,
แหละ
which one you want, nigga?
<laughs> มันอยู่ใกล้เรา ดีนะครับผม
Like that?
Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
คันแดงอันแรงฤทธิ์นะฮะ โอ เค
Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
He should have paid the nizzo. <laughs>
Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us.
Hell yeah, I want to see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Law.
Oh, it's like...
แล้วก็ขับรถขี่ตามไปครับผม ตามเพื่อนของเรานะครับ ในตัวละครนี้ชื่อว่าอะไรนะ ลามานะครับ ผมก็จำตัวละครได้เป็นบาง ตัวนะครับผมอาจจะไม่
Right up here, homie.
ได้จำได้ทั้งหมดนะ
I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
ครับ โอ้ดิฟดิฟอือหือ
Okay.
เออ เราก็จะขับรถไป
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
ได้เรื่อยๆนะครับผม
The Simeon ain't about to dock my pay again.
แล้วก็ชมภาพบรรยากาศ ของ จี ทีเอ
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck.
วี นะ ครับผม
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
ถือว่าภาพสวย มากๆนะครับผม
So him and Tanya can smoke crack in peace?
ไม่คิดว่า
Homie, I'm good.
คอมผมจะรับได้นะครับ ปกตินี้จะกระตุกมากๆนะครับ น่าจะเป็นที่
You little dick niggas do like them little cars.
โปรแกรม นะครับ เออเขาเรียกว่าผม ไปลง driver
Shit, I heard the talk, homie. You big everywhere except where it counts.
ของ NVIDIA มาใหม่นะครับ รู้สึกว่า
Fool, knock it off.
มันก็ลื่นๆนะ ครับผม
How about we let Tanisha decide that?
มันก็ สามารถที่จะเล่นเกมได้ แต่อาจ
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
อาจจะ ไม่แบบเอ้า ลื่นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอเล่นได้นะ ขอให้ท่านผู้ชมได้อยากอยากดูนะครับผม มีท่านผู้ชมมาคอมเมนต์ว่าพี่อยากให้พี่เล่นเกม จี ที เอ มากเลยนะครับผม ผมก็ไปหา ดูนะเออ
Up here, through the studio.
ลองดูซิ ว่าเราจะสามารถที่จะเล่นเกม
Let's show these movie people how we do.
นี้ได้หรือเปล่านะ ครับ
Get off the road!
โอเค เราจะขับรถมาครับ อือหือ อือหือ
Oh, we filming shit here, huh?
โดนชนไปหนึ่งครับ ผม เออ
Down this dirty motherfucker.
โอเค
Yeah, whatever you say.
อ่า เราจะขับรถตามไปนะครับ
Come on, Frank.
If you want to chunk them things.
เออกำลังตามไปอยู่เพื่อน เราก็จะขับรถมาค่อยๆ โอ้โห
Hey, my car.
We hanging the left.
นึกว่าจะลอดรถข้างใต้นะ ฮะ
Shit, cool, homie. Hey, watch out.
โอเคครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เอ้า แหมมันดีฟมากเกินไปนะครับ โอเค
Hey, be careful.
หลังจากนั้น เขาก็จะสอนให้เราแบบบังคับรถนะครับ ว่าควรบังคับยังไงนะฮะ
Remember, this is your Terrier's car.
อ้าวทำไมมันไม่ลอยผมวะเนี่ย
Hey, screw you too, homie.
โอ้ อะไรวะนั่น เมื่อกี้ทำไมมันไม่ลอยให้อ่ะ อ๋อ กดผิดอัน มันต้องกด control <laughs> ผมก็ว่าอยู่ ทำไมมันหัวมันทิ่มวะ เอ้า
Damn, dog, how much we getting for these repos?
โอเค
I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
ไปได้ เรื่อยๆฮะผม รถเราก็จะเละๆ หน่อยครับ
Man, there's enough bad credit going around, homie.
เป็นปกติ นะครับผม
It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
อืม โอเค มาได้อย่างสบายสบายนะครับ อืมโอ้โดนชนไปหนึ่งฮะ
What I hear you.
โอเค ไป
Left through the parking lot.
ไปเรื่อยๆนะครับ
Yeah, that's cool.
อ่าแล้วก็ขับตามไปนะครับ
I'm boy.
แล้วมันก็จะไปทะลุตรงไหนก็ไม่รู้นะครับอืม
Please, homie.
ไม่ต้องไปตามก็ได้ครับเดี๋ยวมันก็ออกมานะฮะ โอเคเขาให้เข้าไปตรงนี้นะครับ
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
That super bank?
อื้อหือ
Motherfucker, you an idiot.
ขับตามไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหเสียงท่อลั่นมากครับ มันก็จะ cutscene ตรงนี้นะครับ โอเค
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I'll let something flow through your...
โอเคครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เราทำอะไรต่อไปให้เราหลบตำรวจนะครับอือหือเดี๋ยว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 มาซะแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียงกันเลยนะ โอเคเราจะหาวิธีหลบ
Bitch ass bullshit.
จากตำรวจตรงนี้ก่อนนะครับเราค่อยไปหา ที่หลบภัยดีๆนะครับผมว่าตรงนี้โอเค work สุดละ เราจะเข้าไปตรงนี้ครับ โอเคหวังจะจะไม่เจอนะ เฮ้ยอย่าอย่าให้เห็นนะ โอเคเราจะหลบตรงนี้ก่อนนะครับผม ดูซิว่าตำรวจ จะเห็นเราหรือไม่นะครับ ต้องมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยออกไปตรงโน้นดีนะฮะ ตอนนี้ก็หลบๆไปก่อนนะครับ เขากำลังขี่หาอยู่นะเนี่ย เฮ้ยมันจะเดินลงมาหรือไร เฮ้ยอย่าเดินมาอย่าเดินมาอย่าเดินมา อย่าเดินมาอย่าเดินมา โอเคครับผมหลบได้นะ โอ้เยี่ยมไปเลยนะ ตรงนี้ก็อย่าไปขับรถชนใครก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะ ไปได้ครับผม สถานที่จุดหมายปลายทางอยู่ไม่ไกลนี่เองนะครับ ผมรู้สึกว่าภาพมันสวยมากๆเลยนะครับผม ไม่เคยปรับอย่างนี้มาก่อนนะรู้สึกว่าภาพโคตรสวยเลยนะ มันมีอรรถรสในการเล่นมากๆนะครับถ้าเราปรับสวยอย่างนี้นะครับ มันจะสนุกไปอีกแบบนะครับ โอเคภาพสวยเหลือเกินนะครับผมอืม เรามาถึงที่ของเรานะครับเราก็จะมาส่ง quest นะครับ จากก็จะตัดเข้า cutscene เลยนะครับ โอเค เหมือนเอา รถมาส่งเลยนะครับผม
I don't get you. You are a racist and I don't like you.
แล้วเราก็
And I will not sell you this car.
เดิน ไป
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
อะไร ก็ไม่รู้ เราก็จะเจอตัวละครอีกตัว ละครหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็น
Hey, you are all the same.
ลูกของ นายไมเคิลนั่นเองนะ
This racist insulted me.
ครับ
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean,
โอเคครับ ตัดฉากมาเลยดีกว่านะครับผม
So, Jimmy,
เอ่
are you sure you are man enough?
อ
Take the wheel.
อ๋อเขาชื่อเจมมี่นั่นเองอ่ะโอ้
Show me.
ผมก็ลืมชื่อไปนะครับ
How about we fall through, homie?
เราก็จะได้รถ เอาเอาเดี๋ยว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 คนละคัน คนละคันเว้ย เออ คันนี้ คันนี้ โอเค นี่ก็คือรถของนายแฟรงกินนั่นเองนะฮะ โอเค
This chump change, how I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat socket?
ไปที่ เฮาส์นะครับ
Who you trying to impress?
บ้าน ของนายแฟรงกิน
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
นั่นเองนะครับ
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
โอเค เราจะไปทางลัดดี
Sexy?
กว่านะฮะ
She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis.
เดี๋ยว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 
That's exactly how I like my women.
เดี๋ยวทางลัดเราอยู่ไหน อยู่ตรงนี้นะครับ ทางลัดของเรานะครับ นี่ไง มาถึงโดยเร็วนะฮะ โอเค
Yo, we still need to see Man, shit, it's good to be home.
แล้วก็ เลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เอารถไปจอดที่โรงจอดรถนะครับผม เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จ
What's up?
ภารกิจ
Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
ภารกิจแรกของเรานะครับก็เป็นอัน
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะฮะ
Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet.
ไม่รู้ว่าบ่นพึมพำอะไรนะครับผม โอเคครับ mission ผ่านนะครับผม อืม ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูบ้านของนายแฟรงคลินกันก่อนนะ อ๋อ นี่ก็คือไอ้ป้าล่ะ โอ้ ก็สวยดีนะ บ้าน สไตล์นี้นะครับผม
Why you got to make all that racket?
ก็มีการตกแต่งประดับอะไรมากมาย ไหนอะกระจกทำไมไม่เห็นเงา อ้าว อ๋อ มันเป็นประตูบ้าน <laughs> ผมนึกว่ากระจกนะครับ เออ นี่ก็มีเรือนให้เราเก็บนะครับผม เออ มันก็ตกแต่งเป็นสไตล์แบบฝรั่งฝรั่งอะนะ นะครับ อืม อันนี้ห้องเก็บของอะ เออ ไม่เห็นมีอะไร อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะ ซึ่งไม่ใช่ห้องนอนเราแน่นอนนะครับผม ดูภาพ มันคือศิลปะนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ยอดเยี่ยมนะครับ อันนี้ก็คงเป็นห้องนอนของเราแน่นอนนะครับ ห้องนอน ห้องนอนไดแฟรงคลินนะครับผม โอ้ my god ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราออกจากบ้านไปดีกว่านะครับผม โอเค สุดยอดไปเลยนะครับผมสำหรับภารกิจแรกของเรานะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ นายซิมอนนะครับ โทรมาหาเรา
Franklin! Hey, what's going down?
น่าจะมีภารกิจให้เรานะครับ ตัว S ก็จะเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปแรกของ จี ที เอ V ของเรานะครับ ซึ่งเป็นเล่นในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ผมก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมท่านผู้ชมครับ อาจจะแบบบางทีก็อาจจะต่อเนื่องบ้าง อาจจะขาดช่วงไปบ้างอันนี้ก็ต้องขอไปท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ